ธรรมะสัญจร โอ้ตู้เย็นใหญ่โตเลย
เขาผ่อนกัน
ฮะผ่อน อ๋อ
ผ่อนมาไว้ให้คนป่วยเขาจะได้ของ
เตียง เยอะเลย
จ้ะ
เดี๋ยวเอาไม้ใส่ นี่หนึ่งเตียงสองเตียง ตกลงอ๋อนี่เตียงทั้งสามเตียง
3 เตียงค่ะ
โอ้สนุกเลย เดี๋ยวโยมมานั่งนี่เดี๋ยว มัน โยมนั่งแค่ก็ได้
ไม่เป็นไรค่ะ
มานั่งแค่นี้ แต่มามีอาสนะนั่งแล้วโยมนั่งนี้ธรรมดา เดี๋ยวขยับนิด ปิดพัดลมก่อนชั่วคราว ขยับเข้าไปนิดมันกล้องมันหน้าแคบหน่อย ตกลงมีคนป่วย3เตียง
จ้ะ
แล้วก็โยมทั้งหมดกี่คนบ้านหลังนี้
มี5 คน
5คนคือป่วย3
จ้ะ
และโยมคนหนึ่ง 4เป็นคนคอยดูแล
จ้ะ จ้ะ
3คนนี้
จ้ะ
และอีกคนหนึ่ง
ลูกชายเมื่อกี้
เป็นอะไรผู้ชายนั้นเป็นสามีเป็นลูกชาย
เป็นลูกชาย จ้ะ
และสามีโยมน่ะ
ไม่มีค่ะเลิกกันมา
แล้วก็
จะพอ30 ปีแล้วค่ะ
อ๋อตกลงก็อยู่กับลูกชายแล้ว ลูกชายเขาเป็นหลักให้
ก็มันมีงานมั่งอะไม่มีมั่งอะค่ะ
งานอะไรแต่แถวนี้ก็ทำ
ก่อสร้าง
งานก่อสร้าง
จ้ะ
นี่มียานยุง
จุดไว้น่ะยุงก็ไม่หนี
ปิด ไป ดับเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวไม่ละ ตีไปดับยานยุงไป หักทิ้งออกไปเลยกลิ่นเจ้าคุณแพะ อยู่ไหน
นั่น
นี่ ออกไปเลยหักทิ้งเลยเจ้าคุณเมาแล้ว คนไม่เมาก็ไม่เมา
จุดยุงเยอะ
ตกลง ลูกชาย ทำงานก่อสร้าง
ก่อสร้าง
งานไปทำทุกวันไหม
มันก็ไม่ได้ทุกวันนะคะงานก่อสร้างมันก็มีถ้ามีงานก็ได้ไปไม่มีก็ไม่ได้ไป
ทำไมอ่ะ ส่วนโยมก็คือคอยดูแล3คน
จ้ะ
โอ้กลายเป็นทำงานคนหนึ่ง แล้วก็ป่วยอยู่4คน3 คน
3 คน คนนี้แม่คนนู้นพ่อแล้วคนนี้พี่เขย
อ๋อนี่เป็นโยมแม่
จ้ะ
คนนี้โยมพ่อ
จ้ะ
อายุเท่าไหร่โยมพ่อ
90
ฮะ
90
90ได้เนี่ย
อันนี้เป็นพี่เขย
พี่เขย
ก็จะได้เบี้
1,000
ยคน
คนชรา
1,000
และนี่
อันนี้ได้1,500
1,500นี่คือป่วยพิการ
พิการกับ
อ๋อ
สูงอายุ
แล้วก็โยมก็คอยดูแล
จ้ะ
ส่วนลูกโยมก็ ไปหา มากินกัน
จ้ะมันก็ได้มั่งไม่ได้มั่ง เพราะว่างานก่อสร้างอ่ะมันไม่ได้มีทุกวันนะ ถ้าเขามีงานเนี่ยถ้าเขามาจ้างก็ถึงจะได้ไปอะไรอย่างเงี้ย
ไปเลยสะอึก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 
มัน
เดี๋ยว
จะเป็นแบบนี้ตลอด
โยมลุกเดินอาจจะดูโยมนี้ก่อน90แล้วเนาะ
จ้ะหูไม่ค่อยได้ยิน
90แล้ว พุทโธอยู่ไหม ฮะ ได้พุทโธบ้างไหม ฮะ พุทโธบ้างไหมได้ยินไหม
หูไม่ค่อยได้ยิน
พุทโธไหม ต้องหัดพุทโธนะ หูไม่ยิน90เนี่ยบางคน อวยพรให้อยู่เป็นร้อยๆปีเนี่ยโอ้โหไม่รู้ว่าอายุร้อยทุกขนาดไหน นะแค่90นี่ก็โอ้โห มีคนบอกให้เจ้าคุณอยู่120 ปี ให้แต่มาอยู่ยาวขนาดทรมานขนาดนั้น นี่90โอเค บอกโยมบอกตาให้หัดพุทโธด้วยนะหัดพุทโธกำหนดพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆนะ นี่1แล้ว นี่2นี่
คนนี้จะไม่รู้
เป็นโรคอะไร
อันนี้เขาเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ
เส้นเลือดสมองตีบ
จ้ะ จะไม่พูด
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
60
60แล้วอยู่ๆเป็นได้ไง
ก็ตอนแรกเลยอ่ะคือจะเป็นเหมือนแบบหลงลืมเป็นเหมือนพวกอัลไซเมอร์อ่ะแล้วพอนั่นอ่ะเขาชักมาแล้วไปโรงพยาบาลหมอบอกว่ามันเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ
แล้วเขาต้องสะอึกงี้ตลอดไหมหรือเป็นงี้
สะอึกตลอด
โอ้ อึกอึกงี้เหรอ
จ้ะ นี่เนี่ยจะยังสะอึกเบาทุกทีจะสะอึกแรงมาก
อ๋อ มี2แล้วแล้วเป็นมากี่ปีแล้วเนี่ย
คนนี้เป็นมา3 ปี
3 ปี โยม
อันนี้10 ปี
โห
นะไม่พูด
10 ปี โยม
นานๆจะหลุดมาสักคำหนึ่ง
โอ้ อายุเท่าไหร่ที่บอกเมื่อกี้
อันนี้70 กว่า
70 กว่า
เพราะว่าห่างกับตาคนละรอบ
โยม อ๋อ แล้วนี่ป่วยอะไรที่นอนอยู่
เส้นเลือดในสมองใหญ่ตีบ
เส้นเลือดสมองใหญ่ตีบ พูดไม่ได้เหรอ
พูดได้
พูดและแขนเขินอ๋อนั่นจะ
ได้ลุกนั่งจับลุกนั่งได้อะไร
อ๋อ นี่คนธรรมะธรรมโมกันนะ คนธรรมะธรรมโม ใช้กรรมแล้วเนาะ
ค่ะ
คนเรามัน มาไม่เหมือนกันไปไม่เหมือนกันก็อยู่ที่ทำกัน
เป็นมาทรมานมาหลายเดือนแล้ว
ฮะ
เป็นมา10 ปีแล้วค่ะ
ทรมานมัน
แต่เขาเหมือนกับว่า
หลายปีแล้วเนาะ
เหมือนลืมมาเงี้ย ว่าตัวเองเป็น
หลายเดือนเลยล่ะ
10 กว่า10 ปีแล้วเหรอ
ตั้งแต่ปี58น่ะ
แล้วโยมคอยดูอย่างนี้เหรอ
จ้ะ
โอ้ แล้วมีลูกกี่คน
มีลูก2 คน
มีโยมกับพี่สาวเมื่อกี้
จ้ะ แต่ไม่แต่ถ้าลูกยายเนี่ยมี4 คน
แล้วลูก ได้เข้ามาดูแลกันไหม
เขาไม่อยู่เขาไม่ได้อยู่นี่อยู่นี่คนนึงเขาก็ไปทำงานแต่อีกคนนึงอยู่อยุธยา
หัดกำหนดนอน พุทโธไปนะ ตั้งสติกำหนดพุทโธ พุทโธไปเรื่อยๆนะ เอาพุทโธเป็นหลักก่อนนะดูจิตเอาพุทโธพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆเดี๋ยวให้วิทยุไว้ฟังธรรมนะ เอาวิทยุมาประพาสอยู่นะ นี่3 เตียงคนหนึ่งสะอึกคนหนึ่ง90อีกคนหนึ่งนอนติดเตียงก็มี ลูกชายของโยมที่ดูแลคอย ดูแล ชีวิต กว่าจะหลุดจากวงจรนี้คิดว่ายากเนาะ มันเป็นวงจรชีวิตที่มันถูกบล็อกเอาไว้ มันถูกบล็อกเอาไว้ว่า เราโตอยู่ได้แค่ตรงนี้แล้วก็อยู่แบบแค่ตรงนี้และให้ดิ้นรนอยู่ตรงนี้ว่าให้อยู่รอดได้นานแค่ไหน แต่คำว่าให้เราหลุดพ้นจาก สถานะตรงนี้คิดว่ายากมาก มันต้องมีปาฏิหาริย์อย่างเดียว
ก็
แน่นอนนี่อุ
สู้ๆเข้าไป แต่ทำเท่าที่ทำได้เนี่ย
เอาอย่างนี้ ก็บอกประภาสเอาข้าวมาสัก มี เท่าไหร่10 ลูกเอามา10 ลูกแล้ว เอาเงินมีเท่าไหร่ เอามาเลย30,000เอามาช่วยกัน เพราะว่า โยมก็เก็บไว้นะ ความกตัญญูของโยมก็ เอามาจุนจัวกันนะ มาดูแลกัน นี่โยมพ่อก็90กว่าเท่าไหร่แล้วหรือ 90พอดี
พอดี จ้ะ
คนหนึ่ง60
คนนี้ป้อน
คน
ตา
หนึ่ง
ไม่ต้องป้อนคนนี้กินเอง
78 วางนั่นเลย วาง
แม่ไม่ได้ป้อนป้อนคนนู้น
อ๋อต้องป้อนเฉพาะพี่เขยอย่างเดียว
ใช่เพราะพี่เขยเนี่ยคือจะทำอะไรไม่ได้เลย
แล้วก็ แต่พ่อกินข้าวเองได้
พ่ อกินเองได้
อ๋อ
เนี่ยเพิ่งกินโจ๊กไปเมื่อกี้
แล้วโยมอ่ะ เอามาเป็นโยม แล้วโยมเป็นไงบ้างสุขภาพ
ก็มีปวดขาเนี่ยเพราะมันไม่ได้หยุด
เครียดบ้างไหมหรือว่าหายเครียดไปแล้ว
มันชินแล้วอ่ะ
แล้วตอนแรกๆนี่เครียดไหมชีวิตแบบนี้มองเห็นอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน
มันก็มีบ้างอะแต่ คือ คิดแล้วอ่ะปลงแล้วว่าเออยังไงก็พ่อแม่เราไม่ทำใครจะทำ
ใช่คิดดี
เออเป็นพ่อแม่ของเราเนาะ
ถ้าคิดอีกแบบหนึ่งก็บอกโอ๊ยอยู่งี้กูก็ไปไม่ไหวแล้วก็ต้อง
ก็มาทำเอง
หนีแยกออกไปแล้วก็ ตัวใครตัวมันกัน เนี่ยเขาเรียกโยมคิดแบบมนุษย์ รู้จักกตัญญูรู้จัก คุณธรรม แต่ถ้าคิดแบบเอาตัวเรานะ ก็จะตัดช่องน้อยไป เพราะว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ เลี้ยงหมูแมว อย่างนี้มันให้อาหารแล้วก็จบไงอันนี้เลี้ยงคนต้องคอยดูแลความเจ็บไข้ได้ป่วยดูแลสุขทุกข์ดูแลร่างกายอีก
ก็คือ
และโยมพ่อลุกอาบน้ำเองได้ไหม
ลุกอะต้องคอยประคอง
แล้วโยมแม่ล่ะ
โยมแม่ถ้านั่นอะถ้าไม่มีคนอยู่ก็คือเช็ดตัวเอาถ้ามีคน
ต้องเช็ดตัว
มาช่วยยกอย่างเงี้ยก็จะลงรถไปอาบในห้องน้ำก็บนเตียงเลยแล้วก็
และขับถ่ายยังไง บนเตียงเลยนะ
เช็ดเอา เช็ดล้างเอา พี่เขยก็เหมือนกัน เดินได้แต่
โยมว่าโยมได้บุญเยอะไหม
ไม่รู้ว่าจะได้ หรือไม่ได้ก็ไม่รู้ล่ะถ้าก็ทำไป
ทำไมอ่ะ ถ้าโยมเอาใจเข้าไปด้วยนะโยมได้บุญเยอะ เพราะว่า ยังไงก็คือแม่ชาติหนึ่งเราก็กตัญญูดูแลท่านไป แล้วก็เดี๋ยวสิ่งตามมาโยมไม่ต้องห่วง เชื่อพระเจ้าพระเจ้าสอนยังไงก็เป็นอย่างนั้นทำดีได้ดีถ้าความดีทำแล้วยังไม่ได้ดีแสดงว่าสิ่งที่เราทำมาก่อนมันมาส่งผลก่อน แต่สิ่งที่เราทำดียังให้ผลช้ากว่า มันเหมือนคล้ายกับบิน เขาตัดบินมาแล้ว แต่ส่วนที่เราทำความดีก็เป็นบินต่อไป อย่างน้อยก็เจออาตมาแล้ววันนี้นะ แล้วโยม อ่านออกไหมหนังสือนี่นะ
จ้ะ
อ่านว่าไง
พุทโธจ้ะ
หัดกำหนดนั่งตรงไหนก็พุทโธพุทโธอยู่ในใจและต่อไปก็หัดท่อง นะโมสามจบก่อนนอนและท่องพุทธังสังฆฉามิธัมมังสังฆฉามิสังฆังสังฆฉามิทุติยัมปีครั้งที่สองตายัมปีครั้งที่สาม พอจบแล้วก็ท่องอิติปิโสที่เป็นตัวสีเงินนะ นี่เรียกสรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วก็ถือ เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ หากท่องไปพอท่องเสร็จแล้วกลางคืนโยมจะล้มตัวนอนก็ได้จะนั่งสมาธิหรือจะนั่งในอิริยาบถไหนก็ได้ได้กำหนดจิตเรา ตั้งสติ แล้วก็ดูลมหายใจเข้า ดูลมหายใจออก ถ้าสติกำหนดลมและเบาก็ใช้ดูลม แต่ถ้ากำหนดลมด้วย ยังฟุ้งซ่านมากก็เอาพุท หายใจเข้าแล้วก็โท หายใจออกพุทหายใจเข้าโทหายใจออก แล้วเวลากลางวันเนี่ยอยู่ตรงไหนเราก็หัดนั่งพุทโธ กลางวันนั่งก็ไม่ต้องดูลมก็ได้เรานั่งแค่พุทโธพุทโธให้จิตอยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธพอตกตอนเย็นกลางคืนจิตที่เราฝึกไปแล้วเนี่ยมันจะนิ่ง แล้วเวลาเข้าสมาธิเข้าง่าย แต่ถ้าเราไม่ได้ทำมาเลยทั้งกลางวันเนี่ยมันจะฟุ้งนาน แล้วกว่าจะรวมบางทีเราปวดเมื่อยก่อน ถ้าคนทำบ่อยๆนั่งตรงไหนก็พุทโธอยู่ในใจพุทโธ พอระลึกได้ก็พุทโธพุทโธไอ้ตอนลืมไปพอระลึกได้ก็พุทโธพุทโธ ตรงนี้โยมได้ฝึกจิตตัวเอง และตรงนี้จะเป็นกุศลของโยมแล้วก็ได้ฌานด้วย สามารถเป็นพรหมได้ และสามารถ แล้วก็โยมฟังธรรมอีก พอฟังธรรมโยมจะเริ่มรู้แจ้ง จะรู้เหตุทุกข์ของเหตุของทุกข์ความดับการออกจากทุกข์นี่นะ มีสองแบบแบบหนึ่งให้สวดมนต์เลขหนึ่งเช้าเลขสองเย็นแล้วก็แปลนอกนั้นบรรยายธรรม วิธีเปิดก็เสียบปลั๊กไฟ เสียบแล้วก็ใช้ไปในตัวหนึ่งคืนพรุ่งนี้เช้าถอดมาไม่ต้องเสียบก็ฟังได้นะใช้ได้สองระบบอาตมาเปิดก่อนนะ
จ้ะ
โย
นี่
โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อระหัง เสียงหลวงพ่อเอง
จ้ะ
สวากขา โต เยนะภะคะวะตาธัมโม
สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโต
สุปฏิปันโน ยั สสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ ตัมมยังภะคะวันตัง
นี่กฎกันที่7ดูนี่ จะเป็นแนวภาวนาเยอะสอนสติ
นั่งให้ดี
สอนนั่งสมาธิ สอนดูลม
ๆนั่ง แบบผู้มีสติ
เนี่ยตรงนี้สำคัญเรื่องสติ
ก็จะไม่เผลอเลอ เห็นพระเป็นกันอยู่ อินทรีย์ไม่แก่
เนี่ย
มีแต่ตัวแก่
<laughs> อินทรีย์ไม่แก่ตัวแก่
ฌานไม่แก่กล้า สติ
อยู่บ้านนู้น
ไม่คุ้มครอง จิตไม่ตั้งมั่น
ใช่
ย่อมหวั่นไหวไปกับ โลก
เนี่ยฟังไปเรื่อย
ที่มีตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ
เดี๋ยวจะมากลับไปเลขหนึ่งสวดมนต์ก่อนเอาเนี่ยนะแล้วก็ปิดอย่างเงี้ย เปิดก็อย่างเงี้ย
จ้ะ
แค่นี้ มอบให้นะ หัดท่อง แล้วนั่งกำหนดพุทโธไปเรื่อยอยู่ไหนก็พุทโธ เขาเรียกหน่วงอารมณ์จิตไว้อยู่ในพุทโธ พุทโธพุทโธแล้วคอยบอกพ่อบอกแม่บอกพี่เขย หัดพุทโธไว้อย่างน้อยเราก็จะได้ หน่วงจิตเราให้อยู่กับองค์บริกรรม ถึงไม่ใช่ปัญญาแต่ก็เป็น สภาวะหนึ่งที่ทำให้จิตนั้นรวมเป็นหนึ่งเดียวได้ทำไปบ่อยๆก็1 นาทีนะโยมจะจบ ก็ให้ได้รู้ว่า มนุษย์เราที่เวียนว่าย เวียนเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันเป็นสังสารวัฏ หรือเรียกว่าวัฏทุกข์ ยากที่ใครจะออกจากวัฏทุกข์ได้ถ้าไม่เพียรเพ่งภาวนาปฏิบัติเจริญวิปัสสนา ไม่บ่มอินทรีย์บารมีให้แก่กล้าเนี่ยเราก็จะเวียนว่ายตายเกิดหมุนกันอยู่อย่างเงี้ยไม่รู้จะจบยังไง สุดท้ายก็ท่องเที่ยวไปในภพน้อยใหญ่มีทั้งทุกขติภูมิมีนรก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน มีสวรรค์ มีพรหมโลก แล้วก็มีมนุษย์โลก เวียนไปอย่างเงี้ยจนกว่าเราออกจาก สังสารจักรได้ก็เรียกนิพพาน ใครที่เข้าใจชาตินี้ก็จะมุ่งสู่นิพพานไม่ได้สนใจเรื่องภายนอกมากเท่ากับการแสวงหามรรคผลนิพพานแต่ส่วนคนที่ยังหลงอยู่ยังไม่เข้าใจอยู่ก็จะเอาความสำเร็จเป็นเพียงเปลือกนอกทรัพย์สินสมบัติชื่อเสียง พอตายแล้วก็ไม่สามารถคุ้มครองจิตนี้ให้ไปสุคติได้ตรงนี้น่าเป็นห่วง นะก็สมควร เดี๋ยวข้ามมาเรียบร้อย นะอย่าลืมภาวนานะหัดสวดมนต์โยมจะได้มีบุญติดตัวไม่งั้น ไม่มีอะไรติดตัวไป เอา นี่เอาข้าวไป โอ้ทุนได้เยอะเลยนะ มีพัดลมขนม เดี๋ยวเอาขนมปังไปให้ตากินนะตานิ่มๆอย่างเงี้ย ไปละสาธุ